ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่างาน Motor Expo คราวนี้นะฮะมีรถมาเปิดตัวเยอะมากๆนะฮะและอีกค่ายหนึ่งครับที่น่าสนใจ โอ้โห รถสวยแทบทุกคันเลยจริงๆ นั่นก็คือ Mitsubishi ครับ วันนี้มาเปิดตัวรถอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับที่งาน Motor Expo ในปีนี้นะครับในปีนี้ครับที่บูธ Mitsubishi Motors ของเรานะครับจะเห็นว่าบนเวทีหลักของเรานะครับก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของ Motorsport ซึ่งเราก็เป็นการหวนคืนสู่วงการ Motorsport เป็นครั้งแรกหลังจากที่เราได้หยุดไปถึง สิบสาม ปีนะครับและคันข้างๆผมตรงนี้ครับก็เป็นเอ่อ Triton Rally Car ซึ่งเพิ่งกลับจากการแข่งขัน Asia Cross Country Rally สองพันยี่สิบสอง ที่ออกแข่งตั้งแต่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วไปเข้าสู่เส้นชัยที่เสียมเรียบกัมพูชานะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่เพิ่งผ่านมานี้เองนะครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับ รถ Triton Rally Car ของเรานะครับได้คว้าตำแหน่งแชมเปี้ยนนะครับจากการแข่งขันในครั้งนี้กลับมาด้วย แล้วก็พิเศษครับนอกจากนั้นครับผมนอกจากทางฝุ่นแล้วนะครับเรายังคงให้การสนับสนุนในส่วนของรถแข่งทางเรียบด้วยนะครับซึ่งทางด้านซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นรถแข่งนะครับทางเรียบที่จะลงแข่งในรายการ Thailand Super Series นะครับในปีหน้าโดยเราก็ให้การสนับสนุน อันนี้ก็เป็นรถของทางทีม ที ที Motorsport นะครับ โดยในปีนี้ครับ Super Series เราได้ support เพิ่มไปแล้ว หนึ่ง ทีมนะครับ ก็คือทีม Liqui Moly A-Tech นะครับ โดยในปีหน้าก็จะมีคันนี้เพิ่มเติมเข้าไปเป็น สอง คันนะครับที่เราให้การสนับสนุนนะครับในการแข่งขันในทางเรียบนะครับ และนอกจากนั้นครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีโอกาสได้แวะมาที่งาน Motor Expo ในปีนี้นะครับที่บูธ Mitsubishi ของเราเราแบ่งเป็น สาม โซนนิ่งด้วยกันนะครับเริ่มจากในโซนของตัว Motorsport นะครับทางด้านขวามือของกระผมนะครับซึ่งก็จะเป็นสายแต่งนะครับเพื่อเอาใจคนที่ชื่นชอบนะครับการตกแต่งสไตล์ Motorsport นะครับเราก็มีการตกแต่งมา display ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้ได้ชมกันนะครับอย่างถูกใจแน่นอน แล้วก็ตรงกลางครับจะเป็นในโซนของตัวไลฟ์สไตล์นะครับซึ่งเราเข้าใจว่าความต้องการและการใช้รถของลูกค้าเนี่ยมีความหลากหลายแตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแคมปิ้งก็ตามนะครับแม้กระทั่งเเป็นการพายเรือคายักนะครับก็มีในส่วนของตัว Pet Lovers นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบสุนัขนะครับชอบแมวนะครับเราก็ได้จัดเตรียมนะครับรถยนต์ของเราในรุ่นต่างๆนะครับที่ผมมั่นใจว่าจะสามารถตอบสนองความต้องการและการใช้งานของคุณลูกค้าได้เป็นอย่างดีแน่นอน มาจัดแสดงไว้ในส่วนของโซนไลฟ์สไตล์และโซนที่ สาม ครับโซนสุดท้ายก็เป็นโซนของโซนเทคโนโลยี ซึ่งไฮไลท์ในโซนเทคโนโลยีก็คือตัว Pajero Sport นะครับ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับนอกจากฟีเจอร์เดิมนะครับซึ่งอัดแน่นครบครันอยู่แล้วนะครับมีการเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเริ่มจากระบบกรองอากาศและระบบฟอกอากาศนะครับอัจฉริยะ Nano อี เอ็กซ์ นะครับเป็นเทคโนโลยีฟอกอากาศที่ดีที่สุดในขณะนี้นะครับนอกจากนั้นครับเรายังมี power lumbar support นะครับก็จะให้ความสบายนะครับในทุกการขับขี่นะครับมาช่วยหนุนหลังของตัวคนขับนะครับให้สบายทุกการเดินทาง นอกจากนั้นครับก็มาพร้อมกับ Premium Audio นะครับมีการอัปเกรดคุณภาพของชุดเครื่องเสียงที่มาพร้อม ลำโพง แปด จุดนะครับก็เพื่อเพิ่มความสุนทรีนะครับความสบายนะครับในตลอดทุกการเดินทาง และที่สำคัญครับ เรามี Outlander พี เอช อี วี นะครับปีนี้เราก็มาด้วยคอนเซปต์ของ Dendro Drive House นะครับซึ่งง่ายๆก็คือเป็นการแบ่งปันกระแสไฟ สามารถแบ่งปันจากรถยนต์นะครับให้กลับไปใช้ในบ้านได้ด้วย ในรายละเอียดเนี่ยผมอยากจะเชิญคุณลูกค้านะครับมาคุยกับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับเพื่อเป็นการอธิบายในส่วนเพิ่มเติมตรงนี้ ประเด็นผมคือมันจะมีเครื่องหนึ่งครับเรียกว่าเป็นตัว bidirectional charger นอกจากทำหน้าที่เป็น home charge แล้วเนี่ยเพื่อใช้ประจุไฟฟ้าจากบ้านหรือจากการไฟฟ้าเนี่ยนะครับชาร์จเข้าสู่รถยนต์นะครับแต่ตัว bidirectional charger เนี่ยสามารถดึงกระแสไฟฟ้าจากรถยนต์กลับมาใช้ที่บ้านได้ด้วยนะครับในรายละเอียดผมอยากให้มาคุยกัน และที่สำคัญครับซื้อ Outlander พี เอช อี วี ในวันนี้นะครับเราแถม bidirectional charger มูลค่า สองแสนเก้าหมื่น บาท ให้กับคุณลูกค้าไปฟรีอีกด้วยนะครับและเพื่อให้การทำงานของ Dendro Drive House เนี่ยเต็มระบบก็จำเป็นต้องมีแผงโซล่านะครับ rooftop นะครับที่ติดตั้งบนหลังคานะครับโดยในงานนี้เราก็ยังมีpartner ของเรานะครับซึ่งให้ส่วนลดพิเศษ ถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับในการติดตั้งโซล่า rooftop นะครับพร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนนะครับสำหรับเรื่องระบบโซล่าตรงนี้ด้วยนะครับและแน่นอนครับเราก็มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับจากพันธมิตรทางสถาบันการเงินของเรานะครับให้กับรถยนต์ทั้ง Outlander และ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกคันด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับหากสะดวกอยากให้แวะมาที่งาน Motor Expo นะครับที่เมืองทองธานีแห่งนี้ และแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ของเรานะครับอยากให้ทุกท่านได้ลองขับครับแล้วจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ผมว่าเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแล้วพบกันครับขอบคุณครับ
พาคุณผู้ชมมาถึงอีกบูธหนึ่งนะฮะบูธนี้ก็ได้รับเรียกว่าโอ้โหการความสนใจมากเหมือนกันเพราะมีการเปิดตัวรถอยู่หนึ่งรุ่น
สวัสดีครับ ครับผม
นั่นก็คือ
ปาเจโร่ครับ รุ่นพิเศษครับ แล้วก็สีแดงพิเศษด้วยครับผม
นี่คือรุ่นนี้เลย
รุ่นนี้เลยครับ รุ่น Elite ครับผม
นะครับแล้วต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าตอนนี้ผมอยู่กับพี่ธนาสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับผม
สุดยอด hot sale ประจำบูธของมิตซู
เอาอย่างนั้นเลยนะ <laughs> ครับผม
เอาจริงๆเอาใครที่มาสนใจอยากได้โปรพิเศษมาหาพี่ธนาเลยเดี๋ยวเขาจัดให้
ครับผม ครับจัดเต็มให้ครับ
นะครับซึ่ง ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่างหรือว่ามีอะไรพิเศษจากเดิมบ้างครับ
ครับจากสีใหม่สีแดงใช่ไหมครับเราก็จะมีเพิ่มในส่วนของ
ครับผม
option พิเศษนะครับ เรื่องตัวเครื่องฟอกอากาศ Nano อี เอ็กซ์ นะครับซึ่งตัวนี้จับแบคทีเรียได้ดีนะครับ
โอ
แล้วก็มีในเรื่องของฝุ่นละออง
ครับผม
ศูนย์จุดห้า ด้วยฮะ แล้วก็มีเบาะด้านหลังนะครับในในรุ่นของตัวรุ่นใหม่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็มีเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ
นี่
ครับ
บางทีเรานั่งอ่ะบางทีแบบว่าโอ้โหประเทศไทยเราเนอะพี่
ใช่ครับ อากาศร้อนครับ
อากาศร้อนไงแล้วแบบขึ้นไปบนรถปุ๊บตาด
ใช่ฮะตัวนี้
หลังแทบไหม้นะ
ทีนี้มันจะสะท้อนความร้อนได้เยอะกว่าครับ
เยอะกว่า
แล้วก็มันจะเย็นได้เร็วกว่าด้วยฮะตัวนี้ ลำโพงก็จะมีเพิ่มเข้ามาครับผม
พี่
จะเพิ่มมาทั้งหมด หก จุดนะฮะแล้วก็ในส่วนของนอกจากลำโพงแล้ว
ครับผม
เบาะแล้ว เครื่องฟอกอากาศแล้วนะครับ ก็จะมีระบบการแจ้งเตือนเนี่ยรอบคันให้ให้อยู่แล้วครับ
ครับผม
ครับผม
อ่าคุณผู้ชมอันนี้ผมขออนุญาตนะแหมระดับเราแล้วอ่ะมันก็ต้องแบบโชว์นิดนึงอ่ะนั่งโชว์นิดนึงอ่ะคุณผู้ชม
ลองนั่งครับ
โอ้โห นี่ก็
สบายไหมครับ
เอ้ยสบายดิพี่แหม
ครับยังนั่งยังนั่งไม่เต็มที่ครับต้องเข้าขึ้นไปนั่งเต็มที่เลยครับ
ผมจะบอกว่าที่บ้านเขาก็มีอยู่
มีอยู่ใช่ไหมครับ
เออมีอยู่พี่แหม
ลูกค้าเก่าได้ส่วนส่วนลดพิเศษนะครับ หนึ่งหมื่นบาท
เอ้านี่ลูกค้าเก่าได้ตัวพิเศษด้วยรถอะไรยังไงยังไงยังไง
ใช่ครับ ครับ เพียงแต่มีสำเนารถครับ สำเนารถของ Mitsubishi ก็สามารถนำมาเป็นส่วนลดพิเศษได้ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสบายเนอะ
สบาย
คันใหญ่นั่ง แล้วผมต้องบอกว่า
คันใหญ่นั่งสบายครับ
แหมเราก็เคยแล้วอ่ะเคยขับแล้วรู้ว่ารถเนี่ยนุ่มนวลนั่งสบายนุ่มนวล
ครับ ครับผม
นะครับสายครอบครัวนั่งสบายๆพื้นที่เหลือเยอะๆเลย
ครับ
ที่สำคัญกว่านั้นเลยโหนี่แม็กเข้ามาเท่นะ
แม็กขนาด สิบแปด นิ้วครับอันนี้ก็มาสีดำมากับรถรุ่น
แปดนิ้ว
Elite อย่างนี้เลยครับผม
มาแบบนี้เลยคุณไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะ
ใช่ครับผม
คือมาซื้อขับได้อย่างเดียวเลยต้องบอกว่าคุณผู้ชมฮะ
ต้องแต่งเพิ่มครับ
อยากจะให้พี่ธนาบอกถึงเรื่องของโปรโมชั่นเด็ดดีกว่า
ครับ
ว่าถ้ามาซื้อรถกับทาง Mitsubishi
ครับ
เรามีโปรเด็ดอะไรของ Motor Expo ครั้งนี้
ถ้าเป็น Pajero นะครับ ตอนนี้ถ้าคุณลูกค้าดาวน์นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อน สี่สิบแปด เดือนนะครับ ดอกเบี้ยรับพิเศษไปนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ
หนึ่งจุดหนึ่งเก้าด้วย
ครับเพราะว่าอนาคตนี่จะเป็น Average แล้วครับ ซึ่งดอกเบี้ยอาจจะไม่ใช่ตัวนี้แล้วครับ ก็ต้อง
คือให้ดอกเบี้ยพิเศษ
ใช่ครับ
แล้วก็จริงๆมีรถหลายรุ่นแหละ
มีหลายรุ่นครับ
แต่ว่าที่เปิดตัวผมต้องถามก่อนเลยอุตส่าห์พามาดูแล้วเพราะนี่เป็นการเปิดตัวนะฮะให้เห็นเลยคือ
ครับ
Pajero Sport ตัว Elite Edition สีแดง
ใช่ครับสีแดงใหม่ด้วยครับ
ราคาเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ถ้าเป็นราคาเริ่มต้นเราเนี่ยจะเป็น Pajero จี ที Plus นะครับ
ครับผม
ราคาถ้าเป็นตัวใหม่นี่นะครับ พร้อมออปชั่นนี่ราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทครับ
โอ้โหเฮ้ยดอกเบี้ยนี่ผ่อนกันยาวๆสบายๆเนอะดาวก็ไม่ต้องเยอะ
ครับ ใช่ครับผม ครับ
ดอกเบี้ยก็ถูกด้วยต่ำด้วย
ครับ ถ้าดาวน์เริ่มต้นเป็นพนักงานบริษัทนะครับ มีตั้งแต่เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยครับผม
เฮ้ย
ครับผม แต่ขอ
อย่าเรียกว่าเริ่มต้นศูนย์เปอร์เซ็นต์เรียกว่าไม่ดาวแล้ว
ครับ ไม่ดาวน์แล้วครับ อันนั้น
เรียกว่าไม่ดาวแล้วพี่
ครับ ครับ ไม่ดาวน์แล้วครับ แล้วผ่อนได้นานถึงศูนย์ สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะ
เฮ้ยจริงป่ะพี่
แต่ใช่ครับ ต้องเป็นพนักงาน พนักงานบริษัทนะครับ มีสลิปเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคาร
ถ้าเป็นเจ้าของบริษัทได้ไหม
ได้เหมือนกันครับ
อ๋อไม่ไม่ต้อง
แต่ว่าถ้าเป็นรูปบริษัทอาจจะดาวน์เยอะนิดนึงครับ
อ๋อถ้าเป็นรูปบริษัทดาวเยอะนิดนึง
ครับผม ใช่ครับ
เฮ้ยแต่คุ้มนะคุ้มมากผมผ่อนยาวจริงพี่
ครับ คุ้มครับ ใช่ ยาวจริงครับ
สี่เดือน
แปดสิบสี่ เดือนเลยครับ
เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับมาชมได้มิตซูจริงๆแล้วมีหลายรุ่นในงานนี้
ครับ ใช่ครับมีหลายรุ่นใช่ครับมี Xpander ด้วยครับ
ที่โชว์อยู่เห็นบอกมี Xpander ด้วย
Xpander ก็จะมีแคมเปญดีๆพิเศษด้วยครับผม ถ้าคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบแปด เดือน ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับผม
คุณผู้ชม
แล้วก็มีสิทธิ์น้ำมันเครื่องฟรีให้ด้วยครับ
ไม่ได้แล้วคือต้องมาแล้วเพราะว่าโปรพิเศษต้องมาที่งานเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็นโปรโมชั่นคร่าวๆนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกว่างานนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะฮะแต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับอย่าลืมให้คุณผู้ชมฮะสามารถติดตามรายการของเราได้นะฮะ
ครับผม ต้องมาแล้วครับ ครับผม
Auto Update by Grand Prix Online นะครับโดยพิธีกรสายกังนำสไตล์นะฮะจะพาคุณผู้ชมมาในงาน Motor Expo ครั้งที่ สามสิบเก้า ครั้งนี้นะฮะจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานี Challenger Hall หนึ่งถึงสาม นะครับในวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนี้โอ้โหสบายมากเลยฮะค่าค่าเข้าก็แค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นตรวจ เอ ที เค มาให้เรียบร้อยโชว์หลักฐานวัคซีนสองเข็มแค่นั้นคุณเข้ามางานเดินในงานอย่างสบายใจได้เลยมีรถดีๆให้คุณช้อปปิ้งกันอีกเยอะมากๆวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ธนาสวัสดีครับ